ຊື່ສີ
น้องสีเนาะ เออ น้องสี ຮຽນຫ້ອງໃດ?
ຕໍ່ໄປ ມ.7.
โอ้ ຮຽນ ມ.7 แล้วเนาะ ผู้สาวก็ขายบ่ <laughs> 10,000 ก็ขายบ่ เอา 10,000 ให้อ้าย เออ ซื้อซอยแม่ค้าเนาะพี่น้อง แม่ค้าซื้อหยังแม่ค้า? เอ้า สัตว์ป่า ยังอันนั้นอยู่บ่นี่ กะเล็น กะเล็น กะเล็นน้อย นี่ฮังนี่นะ ฮังเผิ้งพี่น้องเอ้ย ฮังเผิ้ง ฮังเผิ้ง โล 10,000 เอา 5,000 ก็ได้วะ <laughs> เอาให้แหน่ 5,000 ซั่น หมากคายเนาะ หมากคาย เคยเห็นบ่หมากคาย ซื้อมาเลี้ยงเด้พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าขายเนาะ ขายกะเล็น อ๋อ สองสามโต เบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ เขาไปเอาจั่งใดเด้ มันฮ้องได้นี่ กะเล็นเนาะ กะเล็น ทางลุ่มก็มีอีกทางหนึ่ง กะเล็นขายจั่งใดนี่ โตเท่าใด โตหนึ่ง 60 โอ้ สิเอาไปเฮ็ดจั่งใดเนี่ย เขาไปเลี้ยงวะ โตหนึ่ง 60 พี่น้องเอ้ย มันฮ้องวะ บ่ได้ฮ้องวะ มันบ่ฮ้องบ่ <laughs> บ่ฮู้ <laughs> โอ้ พี่น้องเอ้ย สัตว์ป่าพี่น้อง โตหนึ่ง 60,000 เบิ่งนี่ก็สิเป็นอ้นเนาะ ต้น บรรยากาศตลาดยามแลงเนาะ บ้านภูสร้างเนาะ โอ้ เดี๋ยวมันฮ้องแล้วนี่ มันฮ้อง มันฮ้อง <laughs> โตหนึ่ง 60,000 อยากซื้อมาเลี้ยงอยู่ กะเล็น ใหญ่สุดส่ำนี้ได้เนาะ บ่ใหญ่บ่หยังได้นี่ สุดส่ำนี้เนาะ เออ พี่น้องเอ้ย ตาแพงนี่ ตาฮัก ตะมุตะมิ สัตว์ป่า สัตว์ป่า แต่ว่าเอาไปกินบ่ได้ดอก แนวนี้นะ มีแต่เอาไปขายเลี้ยงเนาะ อันนี้ซี้นหมูป่า บรรยากาศตลาดแลง โอ้ หมากคาย มีหมากคายนำเด้ยามนี้ เอาอีกแล้ว เจออีกแล้ว เจอตัวเงินนี่แหละ ตู้เงินพี่น้องเอ้ย
โลนึงเท่าไหร่
ขายเป็นโลวะ
จักโลนี่ 3 โล 400,000 ได้บ่
บ่ได้ 500,000 ได้ 500,000 ให้
บรรยากาศตลาดแลงพี่น้องเอ้ย สัตว์ป่า ยังอันนั้นอยู่บ่นี่
450,000 ขายบ่
โล 110,000 เขามั่ว บ่ได้
อืม
450,000 ขายได้ก็ขายไปแล้วแม่ มาอยากได้เพียงแล้วจะได้หมดที่ผู้ซื้อ
450,000 เนาะ สิซื้อ
เอามา 450,000 มัน อ้าว ก็หลงตัวเราเลย
ผัก ตลาด ตลาดขายผัก โอ้ มีหมากอันน่ะ หมากสู้เนาะ มะเขือ ผักกาด มัดเท่าใดผักกาด
เอามัด 10,000 นำอ้ายไป
มัด 10,000 นะ มัด 10,000 เนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะน้อยย่างเลาะมันก่อนเด้อ กาด หมากตอก หมากแตงเนาะ <laughs> สบายดี สบายดี โอ้ ส่วนนี้หมากแตงได้ ขายจั่งใดหมากแตง ฮะ โล 10,000 เอา 5,000 ก็ได้วะ <laughs> เอาให้แหน่ 5,000 ซั่น 5,000 ก็ 5 ขีดวะ <laughs> หมากแตงให้วะ จักหมากได้ 5,000 นี่ มันได้หมากหนึ่งบ่ กินผู้เดียวเด้ ซื้อหลายก็บ่ได้เนาะ <laughs> โอ้ อันนี้หมากแข้งเนาะ หมากแข้ง กองเท่าไหร่แม่ กอง 5,000 เนาะ หน่อไม้ หน่อไม้ มีหน่อไม้ พอดีว่ะ ได้ 5 ขีดเลยเนาะ <laughs> เดี๋ยวจ่ายเงินเพิ่นก่อนพี่น้อง ได้หมากแตงเนาะ ซื้อหมากแตง 5,000 กีบ เอาไปกินพี่น้องเอ้ย กินกับลาบกับป่น โอ้ หน่อหยังเนี่ย หน่อไม้ใหญ่ หน่อหยังเนี่ย หน่อหกเนาะ หมากคายเนาะ หมากคาย เคยเห็นบ่หมากคาย อยู่แถวทางใต้บ่ได้มีนะหมากอันนี้ รสชาติมันจะเป็นแบบส้มๆ เนาะ เว้าบ่ถืกพี่น้องเอ้ย เว้าบ่ถืก ต้องลองมาชิมเอง โอ้ แตงพิลึกอีหลี ว้าว หมากเผ็ด หมากเผ็ดถุงเท่าไหร่นี่ ถุง 50 50 เป็นเท่าไหร่เนาะ ถุง 50,000 โอ้ ถุง 100 ถุง 100 บาทพี่น้องเอ้ย ถุง 100 บาท เออ ลูกว่า <laughs> นอนหลับปิ๊งเลย จักเดือนล่ะ
เก้า
9 เดือน
ไป
<laughs> นอนเป็นนอนเลยเนาะ อันนี้ก็หมากเผ็ด หมากเผ็ดพี่น้องเอ้ย ขิง ขิง เครื่องป่าของดงธรรมชาติเพิ่นจะเอามาขายหลายแฮงเนาะ ตลาดไซสมบูนพี่น้อง ตลาดไซสมบูนมีสัตว์ป่า มีผัก เอามาขายโคตรหลายเลย นี่หมากแตง หมากแตง โลหนึ่ง 10,000 เนาะ หมากแตงไฮ่สดๆ จากสวนเลย โล 10,000 บ่
โล 8,000 เนาะ
โล 8,000 ทางนี้แฮงถูกเนาะ ปลูกเองบ่
เออ
ยามหมากแตงนะ ยามนี่ ถูกแล้ว <laughs> โอ้ ตัวนี้แฮงงามเลยเนาะ สดๆ จากไฮ่เลยเนาะ
นั่นแหละ
นี่ผู้สาว สาวน้อย <laughs> สาวน้อยม้ง ซอยแม่ขายเครื่องเนาะ มาส่วนนั้น ทางนี้มี อยากมีสัตว์ป่าเด้อ โอ้ นี่ ยานี่ สมุนไพรเด้ ยานี่นะ สมุนไพร เอาต้มใส่ไก่เนาะครับ ดอกข่า ดอกข่า กินกับลาบกับก้อย โอ้ สุดยอดเลยเด้อนี่ ดอกข่า โอ้ มีอันนี้ฮังนี่นะ ฮังเผิ้งพี่น้องเอ้ย ฮังเผิ้ง ฮังเผิ้ง ขายเท่าไหร่นี่ ฮังเผิ้งเนาะ อันนี้ก็คือบรรยากาศตลาดยามแลงเมืองอนุวงศ์ ไซสมบูนเนาะ บ่าวติ่งพามาย่างเลาะหลิ้น เลาะซื้อแนวอยู่แนวกินคือเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ หน่อหยังนี่ หน่อลั่นบ่
หน่อลั่น
โอ้ หน่อลั่นเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่เนาะ ขายจั่งใด
โลหนึ่ง 13,000
โลหนึ่ง 13,000
นั่นแหละ
โอ้ เริ่มจะแพงแล้วเนาะ
นั่นแหละ
แต่กี้โล 7-8 พันนะ
อันนี้มันบ่มี
เออ หมากบวบเนาะ หมากบวบ หน่อไม้ ผักหนอก โอ้ หลายแฮง โอ้ เดี๋ยวทางใดก็มีแต่หมากแตงเลย โคตรหลายเลย ทางเบื้องนั้นก็เป็นโซนขายผักขายหยังคือเก่าเนาะพี่น้องเอ้ย ย่างเลาะเบิ่งก่อน โอ้ บักเผ็ดอันนี้บ่ได้เผ็ดเด้นี่ ทางว่าอันนี้ก็สิขายหมากมี่เนาะ หมากมี่ เห็ด ขายเห็ด ขายเห็ด ขายผัก อื้อหือ หมากแตงพี่น้อง หมากแตงโล 18,000 เนาะ หมากทุเรียนโล 20,000 อื้อหือ อยากเด้ หอมเลย 20,000 กีบ ท่านผู้ชม ตอนนี้เฮาย่างเข้ามาในโซนตลาดด้านในเนาะ ไปเบิ่งเขาเจ้าขายปลา ปลาแม่น้ำเนาะ แม่น้ำงื่ม อ่างน้ำงื่ม ปลาอ่างน้ำงื่ม เขาเจ้าเอามาขาย ปลาอ่างน้ำงื่ม มีแต่ปลาสดๆเลย โอ้ ปลา เป็นจำพวกปลาอันนั้น ปลาสูดเนาะ ปลาสูด ปลาสูด ปลาสูดพี่น้อง ขายจั่งใดแม่ค้า
โลนึง
โลหนึ่ง 50 บ่ โลหนึ่ง 50 มีปลาเพี้ยเนาะพี่น้อง อันแม่โขงเพิ่นเอิ้นปลาอีตุ ทางสกลนครเพิ่นเอิ้นปลาอีตุ โอ้ ปลานี่ปลากด ปลากดนี่คือมันเหลืองคักแท้วะ ปลากด ปลากด ปลานี่ขายเท่าใด โลเท่าใด
โล 80
เออ โล 80 เนาะ ตัวนี้ก็ 50 กันบ่
70
โล 70 นี่ซื้อซอยแม่ค้าก่อน <laughs> เอาปลาหยังเนาะเบิ่ง โล 50 บ่
เอา
เอาครึ่งโลก็ได้วะ <laughs> กินผู้เดียว เอาครึ่งโล เอาครึ่งโล เอา ซื้อซอยแม่ค้าเนาะ แม่ค้าชื่อหยังแม่ค้า
ชื่อสี
น้องสีเนาะ เออ น้องสี
เอาตัวใด
นี่ เอาตัวใดก็ได้ ให้มันได้ครึ่งโล เอาตัวนี้ ได้บ่ นี่
พอดีครึ่งโล
พอดีเลยบ่ โอเค เอาเลย คั่วเลย
คั่วนะ
คั่วแบบเฮาเฮ็ดแบบปลาย่างอะนะ เออ นี่เนาะพี่น้องเอ้ย ปลาเอามาใส่นี่ ปลาอันนั้นบ่
น้ำงื่ม
น้ำงื่มนาตู้นี่บ่
แม่น
โอ้ นี่เนาะพี่น้อง มาแวะซื้อซอยสาวสีได้เนาะ <laughs> ยังเฮียนบ่
เฮียน
เฮียนห้องใด
ต่อไป ม.7
โอ้ เฮียน ม.7 แล้วเนาะ สาวเด้อพี่น้องเอ้ย มีแฟนแล้วบ่
ยัง
โอ้ ยังบ่มีแฟนเด้อพี่น้องเอ้ย ยังโสดอยู่เนาะ <laughs> มาอุดหนุนเพิ่นได้เนาะ ตลาดไซสมบูน เพิ่นขายปลาอยู่ด้านในนี่แหละ ปลาก็ โอ้ มีหลากหลายเลย มีปลาสูดเนาะ ปลาอันนั้น เอิ้นปลานาตู้นะ ปลาบ้านนาตู้เนาะ บ้านนาตู้เมืองอนุวงศ์เฮานี่แหละ ซื้อซอยน้องสาวเพิ่นเนาะ อ้าว เงินบ่พอสมบ่จักบาดนี้ <laughs> เงินบ่พอนี่สิได้เฮ็ดจั่งใดเนาะ อ้าว เอาเลย อ่ะ โอเค ขอบใจ ไปพี่น้อง เดี๋ยวเฮาย่างเลาะเบิ่งอีก เบิ่งบรรยากาศ อ๋อ ปลาทางนี้มีแต่ตัวใหญ่เลย อ๋อ มื้อนี้ปลาหลายเลย ปลาขึ้นบ่นี่คือว่าหลายแต่ว่า อ๋อ ปลาหยังพี่น้องนี่ คล้ายๆคือปลาสะกางเนาะ แต่บ่แม่นปลาสะกางเลยนี่ ปลาปากบ่ โอ้ ปลาไหน ปลาไหน ปลา โคตรใหญ่เลย ช่วงนี้ปลาขึ้นเนาะ ฝนตก โอ้ย ปลาอีตุ ปลาเพี้ย ปลากด นี่ปลากด ปลากดเหลือง อื้อหือ สุดยอดเลย มา เฮาย่างเลาะเบิ่ง ขายกบ ขายเขียดเบื้องนี้ก็ได้ ซื้อหยังวะน่ะ
ซื้อกินหยัง
<laughs> ได้ปลา
ซื้อซี้นหมูจักครึ่งโล
ปลากระชังมาเลยเนาะ ปลานิล
ปลานิล
ปลานิล ปลานิลพี่น้อง มีเบิดเนาะ ปลาธรรมชาติ ปลาพันธุ์ ปลาหยังต่างๆ ทางด้านเบื้องนี้เพิ่นก็สิขาย เป็นโซนขายซี้นเนาะ ขายซี้นหมู ขายซี้นหมูเลย โลถูกพี่น้องเอ้ย ราคาเป็นกันเอง ซี้นหมู ซี้นหมู ซี้นหมูโลเท่าใด
โล 70
โล 70 เนาะ โล 70 พี่น้องเอ้ย ตอนเช้าขายแพง ตอนแลงขายถูกเนาะ
เออ แม่นนะ ตอนเช้าแล้ว 75 นะ
ตอนเช้า 75 เออ ตอนแลงมาแหละ 70 พี่น้องเอ้ย
เอาแม่
ตอนเช้าขายแพง ตอนแลงขายถูกเนาะ <laughs> รอชมเบิ่ง รอชมเบิ่ง โอ้ บรรยากาศถือว่าอุดมสมบูรณ์แฮงนะ ไซสมบูนเฮานะ ช่วงนี้ก็ของกินหลายเนาะ มีปลาธรรมชาติ ปลาอันน่ะ ปลาอันนั้น อ่างน้ำเนาะ อ่างน้ำงื่ม หลายแฮงช่วงนี้ สบายดี สบายดี โอ้ ซี้นหมูเนาะ เอ้า ทางนี้เขาเจ้าขายอันนั้น แต่ก่อนขายปลา เดี๋ยวนี้ขายอันนั้นแหละ ขายเครื่องของชำเนาะ ไป โซนด้านนี้ก็สิขายข้าวต้มขนม ข้าวต้มขนมพี่น้องเอ้ย ขนมทอด ขนมจืน โอ้ ย่างเข้ามานี่หอมทุเรียนเด้พี่น้องเอ้ย อยู่ไสว่าทุเรียน เจ้าขายทุเรียนเนาะ เด้ อันนี้คือบรรยากาศตลาดแลงพี่น้อง ตลาดแลงไซสมบูน บ้านภูหัวช้าง เมืองอนุวงศ์เนาะ มาพามาเลาะจ่ายตลาดคือเก่ามื้อนี้ เป็นจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเอ้ย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวติ่งเด้อ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาชื่อใส่บ่าวติ่ง ไซสมบูนนะพี่น้อง เพราะว่าคลิปแต่ละคลิปก็มีแต่แขวงไซสมบูนเนาะ ก็เลยว่าเฮ็ดใส่ไซสมบูนเลยซะ โอ้ ขนม ขนม ของหวานเนาะ ของหวานทางนี้ ผู้สาว ผู้สาว อื้อหือ หมากเงาะ หมากลำไย โอ้ หมากอะโวคาโด สดๆ เลยนะนี่ สดๆ เลย ลำไย มังคุด หมากเกี้ยง แคนตาลูป หมากม่วง <laughs> ไข่นึ่งเนาะ ตัวนี้ไข่นึ่ง ยำสลัด โอ้ อาหารหลากหลายแฮง ก็หมากม่วง โล 15,000 หมากลิ้นจี่เนาะ โลเท่าไหร่ลิ้นจี่นี่ โล 40,000 พี่น้องเอ้ย โล 40 โล 40 อื้อหือ บรรยากาศมื้อนี้ถือว่าครึกครื้นหลายมื้อนี้ ขายของหวานเนาะบัดนี้เนาะ ขนม โดนัท ส้มผัก ส้มหมู ส้มปลา ของกินสุก โอ้ สารพัดหลายแฮงพี่น้องเอ้ย สบายดี <laughs> เลาะเบิ่ง เลาะเบิ่งพี่น้องเอ้ย
เลยนะ
เห็ดหูหนูเนาะ เห็ดแห้งบ่ เห็ดหูหนูบ่ เออ เห็ดหูหนูเนาะ
หูหนูก็มี เห็ดหอม เห็ดหอม
โอ้ อันนี้เฝอ อันนี้เฝอเชียงขวางแม่นบ่
เฝอเชียงขวาง เอาบ่ได้
เฝอเชียงขวางพี่น้องเอ้ย
เอาบ่ได้
บ่ถาม <laughs> อ้าว ให้แล้ว ให้แล้ว <laughs> อ่ะ พี่น้องเอ้ย ย่างเลาะทั่วตลาดเด้อบัดนี้ ย่างเลาะทั่วตลาดเลย ทางเมืองนี่ก็สิขายหมากไม้ ผลไม้ แอปเปิ้ล หมากเงาะ หมากเกี้ยง สาวนำเนาะ ผู้สาวก็ขายบ่ <laughs> มีหมากแก้วมังกรนะพี่น้องเอ้ย ลำไยขายเท่าใด โล 40,000 อื้อหื เกี้ยงเด้ หมากเกี้ยงโล 40 กันบ่ 10,000 ก็ขายบ่ เอา 10,000 ให้อ้าย ซื้อซอยแม่ค้าเนาะพี่น้อง แม่ค้าซื้อหยังแม่ค้า เอ้า <laughs> บ่อยากบอกอีก เฮ้อ 10,000 คือได้น้อยแท้ <laughs> เอาให้อ้ายอีก เอา 20,000 ซะ เว้าหยอกซื่อๆ แม่ค้าก็อายเนาะ แม่ค้า ถามชื่อก็บ่บอกอีก อ้าว
พอดี
พอดีว่า หมากคาย หมากคายพี่น้อง หมากคาย โอเคพี่น้อง อันนี้ก็คือบรรยากาศตลาดแลงเนาะ พามาย่างเลาะชมเบิ่งแบบเล็กๆน้อยๆเนาะ มาเบิ่งวิถีชีวิต มาเบิ่งวิถีชีวิตของชาวบ้าน บ้านภูช้างเนาะ บ้านชนเผ่า Hmong เขาเจ้ามาลงตลาด หาซอกอยู่ซอกกินยามแลงเนาะ โอเค ท่านผู้ชม ขอบใจ ฮอดนี้ก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ขอบใจทุกคนที่ติดตามชม พ้อกันคลิปหน้า สบายดี